โอ้ยอาร์เซนอลเอ้ยคุณค่าที่เองคู่ควรนะเว้ย โอ้โหทางด้านของพอลเมอร์สันครับ ออกปากแนะนำให้อาร์เซนอลเนี่ย ไปคว้าตัวโรเมลูลูกากูบิ๊กตู้ครับมาช่วยผลิตสกอร์เพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้านะครับ ปาติทอเราต้องบอกว่าแข้งชาวเบลเยียมอย่างลูกากูย้ายจากเชลซีไปอยู่กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ครับ หลังลูกากูแตกหักกับอดีตกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลนะครับ แม้จะเผชิญความยากลำบากเพราะปัญหาความฟิตในช่วงแรกแต่ลูกากูเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับในช่วงหลังโดยเฉพาะในเกมลีก 5 นัดล่าสุดที่ลงสนาม เขายิงไปถึง 6 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับ พอลเมอร์สันมาเลยมองว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องเสริมตำแหน่งกองหน้าเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า ซึ่งบิ๊กตู้ลูกากูก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ มาฟังสิ่งที่พอลเมอร์สันได้พูดกับ Give Me Sport เขาบอกว่า ทีมของอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่เพียงพอ พวกเขายังไม่แกร่งพอที่จะคว้าแชมป์ลีก อาร์เซนอลต้องซื้อนักเตะเพิ่ม นักเตะระดับท็อปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่เหนือทุกทีม คุณจึงต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้เพื่อแข่งขัน อาร์เซนอลเนี่ยต้องการกองหน้าตัวเป้า พวกเขาต้องการคนที่ยิงให้ได้ปีละ 25 ประตู ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกาเบรียลเชซุส เขาเป็นนักเตะที่เก่งมากและทำได้ยอดเยี่ยม แต่เขาจะทำประตูที่คุณต้องการโดยตัวเองไม่ได้ เฮ้ยอาร์เซนอล โรเมลูลูกากูอาจจะพร้อมย้าย แข้งวัย 30 ปีคนนี้เป็นกองหน้าตัวเป้าขนานแท้ เขาจะปักหลักอยู่ข้างหน้าและพิงคู่ต่อสู้ เขาอาจจะช่วยอาร์เซนอลได้สบายเชื่อผม คุณไปเอาลูกากูมาซะ อันนี้คือสิ่งที่พอลเมอร์สันได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าอาร์เซนอลไปเอาลูกากูมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้านะ จะช่วยผลิตสกอร์ให้คุณได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่ๆครับ โอ้ยเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า จะเป็นยังไงครับเนี่ยนี่คือคำแนะนำของพอลเมอร์สันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเงียวๆ